สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีไทยรวมมิตรแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับดนตรีไทยค่ะ ดนตรีไทยประยุกต์ เป็นเพลงที่แอบชอบเขาค่ะ แล้วก็เราก็เอามาแต่งเป็นเนื้อเพลงค่ะ ความฝันของพวกเราคืออยากมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ก็ได้เพื่อนใหม่แล้วก็ได้แสดงความสามารถค่ะ ตอนที่พวกหนูรู้ว่าได้เข้ารอบก็ดีใจสุดๆไปเลยค่ะกรี๊ดลั่นบ้านเต้นเยอะมาก ก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราวงดนตรีไทยรวมมิตรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีไทยรวมมิตรนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสมาชิกในวงกันก่อนดีกว่าค่ะ สมาชิกคนแรกในวงนะคะ คุณครูพี่ใบตองค่ะ สมาชิกคนที่สองนะคะ มือระนาดเอกของเราพี่ปรินค่ะ ไพเราะมากๆเลยนะคะ สมาชิกคนถัดไปนะคะ พี่ซีสุดสวยของเราค่ะ สมาชิกคนถัดไปนะคะหนุ่มหล่อเป่าขลุ่ยของเราค่ะ พี่มิกกี้ค่ะ บทเพลงที่เราจะมาแสดงในวันนี้นะคะ ชื่อว่าบทเพลงฉันควรทำอย่างไร ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อคืนนี้ฉันฝันว่าเธออยู่ตรงนี้ ไม่อยากตื่นเลยไม่อยากให้เธอนั้นจากไกล พอตื่นขึ้นมาใบหน้าของเธอก็จางไป ฉ ฉันควรทำอย่างไร เก็บไปฝันไปละเมอทุกคำเช้า รอใจดวงนั้นรอเธอหันมา ชวนคิดนั่งนอนกับความรู้สึกในตอนนี้ ฉันควรทำอย่างไร ชอบเธอที่เป็นแบบนี้ ที่เธอเป็นเธอแววตาข้างใน ใจฉันคงคอยเธอภาวนาทุกคำคืนฉันควรทำอย่างไร ขอพรดวงดาวได้ไหม ให้ใจสมหวังดังที่ภาวนา มองพระจันทร์เต็มดวงชวนคิดถึงเธอหนักหนา ฉันควรทำอย่างไร ร้องเพลงบรรเลงด้วยเสียงรวมเล่นดนตรีมองเธอทุกครั้งครา มองใบหน้าของเธอกำลังสุขใจในตอนนั้น คิดถึงตลอดเลย รวบรวมความกล้าบอกไป เอ่ยคำว่ารักเธอนั้นทั้งหัวใจ เธอยังไม่มีใครช่วยรับหัวใจไปได้ไหม หัวใจมีแต่เธอ ชอบเธอที่เป็นแบบนี้ ที่เธอเป็นเธอแววตาข้างใน ใจฉันคงคอยเธอภาวนาทุกค่ำคืน ฉันควรทำอย่างไร ขอพรดวงดาวได้ไหม ให้ใจสมหวังดังที่ภาวนา มองพระจันทร์เต็มดวงชวนคิดถึงเธอนักหนา ฉันควรทำอย่างไร ร้องเพลงบรรเลงด้วยเสียงรวมวงดนตรีมองเธอทุกครั้งครา มองใบหน้าของเธอกำลังสุขใจในตอนนั้น คิดถึงตลอดเลย รวบรวมความกล้าบอกไป เอ่ยคำว่ารักเธอนั้นทั้งหัวใจ เธอยังไม่มีใครช่วยรับหัวใจไปได้ไหม หัวใจมีแต่เธอ รักเธอที่สุด เลย ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับวงดนตรีไทยรวมมิตรนะครับโอ้เก่งมากเลยครับน้องๆทุกคน
เชิญเลยค่ะ
เอาละครับมาเดี๋ยวเรามา
อยากรู้จักทุกคนเลยเนี่ย
ทำความรู้จักกันเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่าโอ้โหที่สำคัญนี่คือสืบสาน
เด็กเก่งของเรา
นะครับศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราด้วย
ความเป็นเอกลักษณ์ของชาติเลยนะคะ
อ๋อ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับเดี๋ยวยืนชิดกันได้เลยฮะ
เดี๋ยวมารู้จักนะว่าแต่ละคนเขา
น้องๆครับ
ชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็ที่มารวมตัวกันเนี่ยเพราะอะไรนะคะเชิญเลยค่ะ
แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งครับเริ่มจากด้านไหนก่อนดี ฝั่งนู้นเลย
เสียงคนไหนก่อน เสียงคนไหนก่อนเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐปรินจากกาญจนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อปรินค่ะ
น้องปรินนะครับน้องปรินเล่นอะไรครับ
เล่นระนาดค่ะ
ระนาดนะครับผมโอเค ถัดมาครับ
อยู่ม.4 ค่ะ
ม .4
ม .4 นะครับอยู่ม.4 เนาะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจรดภัครพร เสนีวงศ์ณอยุธยา ชื่อเล่นชื่อใบตองค่ะ เป็น ผู้ควบคุมและฝึกสอนวงนี้ค่ะ
โอ
โอ้โห
้
น้องใบตอง
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
เป็นผู้ควบคุมแล้วก็ฝึกสอนวงนี้เลย
ค่ะ แล้วก็แต่งเนื้อร้องเพลงนี้ด้วยค่ะ
แต่งเนื้อร้องเพลงนี้ด้วยนะฮะ
โอ้แต่งอีก หนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
อยู่ชั้นไหนแล้วฮะอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
อายุ 19 ค่ะ
ฮะจริงเหรอ
19อ๋อ น่าจะพี่มหาลัย
อ๋อเหรออุ๊ยดูกลมกลืนมากเลย
นั่นน่ะสิ
ดูกลมกลืนมากอ่ะถัดมาครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒพรตึกตองค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องทอฝันค่ะ
น้องอะไรนะครับ
ทอฝัน
ทอฝันค่ะ
ทอฝันเป็น
ทอฝันค่ะอายุเท่าไหร่คะ
12 ค่ะ
โอ้
12เท่านั้นเอง
เพิ่งจะอยู่ม .1
โอ้ ยังเด็กอยู่เลย
ค่ะ
นะทำหน้าที่
น้องเล็กสุดเลยไหม
ร้องนำเนาะ
ค่ะ
ครับนี่เล็กสุดในวงเลยไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหน้องเล็กสุดเลย
น้องเล็กน้องเล็ก
ครับอ่ะต่อจากทอฝันครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกีรติกานาราไทย
อะไรนะคะ ชื่อเล่นว่าอะไรคะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเล่นว่า
และ ชื่อเล่น ซีค่ะ
ชื่อน้องซ
น้องซี
น้องซีน้อง
อยู่มอะไรคะ
ม.4
มสี่โอเค แล้วก็อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
โอเค ได้ครับและก็อีกหนึ่งท่านครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนกิจ มานวรัตน์ครับ
เสียงหล่อมาเลย
อยู่ม .6 ครับปอคุยเพียงอครับ
อ๋อ โอ้เป่าขลุ่ยเพียงอ
แล้วเพราะอะไรถึงแบบมารวมกันได้แล้วพี่มหาลัยอะไรนี่มาเกี่ยวยังไง
เออรวมกันได้ยังไงครับ เอออยากรู้เลยจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
บอกหน่อย ประวัติของวงเรา
จุดเริ่มต้นของหนูก็คือเปิดหมวกอยู่คนเดียวก่อนค่ะ
อือหือ
หนูเล่นดนตรีไทยค่ะ เล่นซอด้วง เล่นขิม เล่นระนาด เล่นทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โหมากความสามารถ
ที่เป็นดนตรีไทยเลยค่ะ เพราะว่าชอบค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะอยากจะเรียนดนตรีไทยมากเลยค่ะแต่เอ้ยอยากจะเรียนดนตรีทุกอย่างเลยค่ะอยากเรียนเปียโน
อืม
อยากเรียนทุกอย่างเลย แต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์ที่จะเรียนค่ะ ก็เลย
อ่า
โอ้
มีดนตรีไทยอะค่ะ ที่ทำให้หนูได้มีทุกวันนี้อะค่ะ
ครับ
แล้วเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เล่นคือ
เล่นขิมค่ะ
อ
เล่นขิม
ใช่
ืม
แล้วทำไมถึงมารวมตัวกันได้คะ
เพราะว่าหนูเล่นดนตรีเปิดหมวกก่อนค่ะ แล้วน้องๆก็มาเห็นหนูแล้วน้องก็อยากเล่นด้วย
อืม
หนูก็เลยช่วยสอนน้อง
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือน้องมาดูหนูโชว์
ใช่ค่ะน้องก็อยากแบบว่าอยากจะมีทุนทรัพย์ไปช่วยเหลือครอบครัวเป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองค่ะ
โอ้โห
แล้วไปเปิดที่ไหนคะ
ตอนแรกหนูเปิดที่วัดสนามเหนือค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังโชว์อยู่ที่นั่นด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ารักมากยอดเยี่ยมมากเนี่ย
โชว์มาตั้งแต่กี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่หนูอยู่ป.5 ค่ะ
อืมโอ้โห
โอ้โห
ตั้งแต่ป .5 แล้วตอนนี้มหาลัยแล้วนะ
ค่ะ
น่าจะเกือบ9
ครับ
ปีใช่ไหมโดย
อืม
ใช่ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
ครับผมเอาล่ะมา
น้องเก่งมากจริง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับได้รู้จักกับน้องเพิ่มเติมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการกันบ้างครับเชิญเลยครับเริ่มจากท่านแรกเรียนเชิญ นะครับ
ๆพี่ปุ้มค่ะพี่ปุ้ม
พี่ปุ้มครับพี่ปุ้มครับเชิญครับ
อ่า ก่อนอื่นเลยชื่นชมนะเวลาผมเห็นใครเอาดนตรีไทยมา พยายามที่จะ เผยแพร่กับสาธารณะนะเนื่องจากว่าเราเห็น ดนตรีป๊อปดนตรีอะไรเงี้ยเยอะนะเราจะไม่ค่อยเห็นดนตรีไทย
อืม
ในพื้นที่อย่างเงี้ย นะโดยเฉพาะยิ่งเมื่อก่อน มันจะมีเวทีแต่เฉพาะงานคอนเสิร์ตหรืองานแสดงอะไรทั่วไปซึ่งมันสำหรับวง ทั่วๆไป
ครับ
นะมันเป็นวงทันสมัยมันไม่ใช่วงที่เป็นดนตรีไทยนะ หลายปีมานี้มันมีสนามใหม่ ก็คือสนามเปิดหมวกนี่แหละ ซึ่งมันมีโอกาสที่ทำให้เราเห็น ดนตรีไทยเนี่ยออกมาแสดงเยอะขึ้นนะ
อืม
อย่างหนึ่งเลยที่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอีกอันหนึ่งก็คือ เพลงที่แต่งเนี่ย คือเรา ผมได้ยินว่ามันเป็นเพลงไม่ใช่ไทยเดิมอ่ะ มันเป็นเพลงสมัยใหม่ มีลักษณะท่วงทำนองแบบสมัยใหม่ผสมกับ การเอื้อนแบบไทยบ้างหรือก็นะลักษณะท่วงทำนองแบบเพลงไทยที่เราคุ้นๆกันบ้างแต่ว่าวิธีการร้องแล้วก็ลักษณะเนื้อร้องมันไม่ใช่แบบ คำสันสกฤตหรืออะไรเงี้ยนะแบบที่เรามักจะได้ยินในเพลงไทยเดิมอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นความคิดที่ดีและลุงว่ามันสามารถจะ apply ไปได้ไกลกว่านั้นซึ่งอาจจะลองทำดูนะมันจะเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ในฐานะที่เราเป็นคนไปแสดงเปิดหมวกเนี่ย เช่นเอาเพลงฝรั่งที่คนเขา คุ้นๆกัน
อืม
สมมุติว่า More Than I Can Say อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วเล่นแบบเนี้ยด้วยวงแบบเนี้ยลุงว่าเล่นได้ แล้วมันจะทำให้คนที่เขามาดูเราเปิดหมวกเนี่ย มี ส่วนมากขึ้นอะไรเงี้ยนะแล้วยิ่งถ้าเราแบบว่าโอ๊ะถึงโป๊ะถึงสนุกสนานหน่อยเนี่ยนะ มันจะทำให้ ผู้ชมเนี่ยชอบเรา
ขอบคุณโกปุ้มด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับครับคำแนะนำนะครับโอ้จริง
คะ น่าสนใจน่าสนใจนะ ลองดูลองดูเพลงสากล
เนาะ
ว้าวเย่เย่เย่
เออ เชื่อว่าทำได้แน่นอน
นะ
นะฮะ
ได้แน่นอนได้
อ่ะท่านต่อมาครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับคุณลุลาครับ
จริงๆเป็น รวมวงที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะส่วนผสมแปลกดีค่ะมันครีเอทีฟดี เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้วงอะขาดเบส ต้องถามหัวหน้าวงแล้วแหละ เราจะเพิ่มดนตรีอะไรดีอะที่ทำให้มันเพิ่มเบสขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตอนนี้ เหมือนระนาดมันก็สูงไง
อื
ขลุ่ยก็สูงอีกขิมก็สูงเนี่ยมันเลยไม่มีใครลองเบสข้างล่างให้เลย
ม
ตอนแรกจะมีคีย์บอร์ดด้วยค่ะแต่ว่ามือคีย์บอร์ดป่วยค่ะ
โอ้
อ๋อจริงๆมีคีย์บอร์ดแต่คีย์บอร์ดป่วย
เป็นเข้า ใช่
ดันเป็นไข้
แล้วถ้าเป็นดนตรีไทยล่ะคะ มีอะไรที่มาแทนเบสได้ไหม
เป็น มีซออู้ค่ะเป็นซออู้เสียง
ฆ้องเนี่ยเหรอ อะไรนะ
เสาอู้
ต่ำ
ซออู้ครับคุณลุลาซออู้
ค่ะเสาอู้
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ต่ำพอ <laughs> พี่บัวไม่ต่ำพออ่ะถ้างั้นเรา
มีใครสนใจร่วมวงเพิ่มไหมคะ
ดีรับสมัครตอนนี้เลย
ไม่เป็นไร
ใช่
เดี๋ยวงานหน้าค่อยมีคีย์บอร์ดแล้วกันนะคะเผอิญว่าอุบิเหตุนะเนาะ
ครับ
เลยรู้สึกว่าจริงๆ ถ้ามีเบสเข้ามาเพิ่มเนี่ยก็น่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วตัว
อืม
เขาเรียกว่าอะไร พี่อาจจะเรียกไม่ถูก มันเหมือนกลองที่ตัวเองตีนี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
โทนละมานาค่ะ
อาจจะเป็นจังหวะที่เพราะตอนนี้เราตีแบบเพลงป๊อปอยู่อะค่ะเนาะอาจจะต้องจังหาจังหวะอื่นอะไรเงี้ยที่มันเข้ากับดนตรีไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมเป็นส่วนผสมที่แปลกดีไม่ค่อยเห็นที่ไหน
ได้ค่ะ
คือความครีเอทีฟแบบผ่านแน่นอน ส่วนดนตรีเนี่ยเราว่าอาจจะต้องปรับอีกนิดนึงนะคะหาแนวตัวเองที่ไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ซ้ำใคร
ครับ
ส่วนน้องนักร้องพี่ว่า น้องน่าเอาดีทางด้าน musical เหมือนกันนะคะ
โอ
ร้อง musical เพราะมากนะคะเนื้อเสียงเขาม
้
ขอบคุณค่ะ
ันเพราะอะไรเงี้ย น่าสนใจค่ะ เพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณคำแนะนำ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคุณลุลานะค
จากคุณ
ะ
รับ
ลุลาด้วยนะคะเชิญพี่ปังค่ะ
ถัดมาครับพี่ปังครับปิดท้ายครับ